GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีในช่วงวันเสาร์วันพักผ่อนนะหลายๆคนก็ได้หยุดงานในช่วงวันนี้แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้หยุดบางคนก็บอกว่าชีวิตเนี่ยทำงานเจ็ดวันเลยแต่ไม่ว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นนะคะมันก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วยขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆกับทุกสิ่งที่ทำอยู่และขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นในช่วงคืนวันที่สิบสี่นะคะจ้านเกอค่ะก็มีโอกาสได้ไปดูละครเวทีนะคะเรื่อง Spirited Away ก็เป็นข่าวแบบข่าวใหญ่มากๆตอนนี้ตอนแรกเนี่ยแฟนคลับรู้ไม่กี่คนนะคะแล้วก็มีการถ่ายภาพจ้านเกอจากโรงละครเวทีนั้นตอนนี้สื่อเล่นข่าวกันหมดเลยนะคะว่าเสี่ยวจ้านเนี่ยไปดูละครเวทีเรื่องนี้มันก็เลยทำให้แบบไปค้นแบบกันบ้านแบบเยอะมากๆและพยายามที่จะดูนะคะหนังการ์ตูนเรื่องนี้คือละครเวทีเรื่องนี้มันมาจากหนังการ์ตูนนะคะเรื่องมิติวิญญาณมหัศจรรย์นี่คือชื่อภาษาไทยเป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายในช่วงปี สองพันหนึ่ง มันหาดูไม่ได้แล้วอ่ะพี่น้องคือมันมีแต่ตัวอย่างค่ะแบบเรื่องราวเต็มๆเนี่ยมันไม่มีว่าไม่รู้จะหาดูที่ไหนดีมิติวิญญาณมหัศจรรย์นะคะเป็นละครเวทีที่จ้านเกิดนั้นไปนั่งดูกับเพื่อนในช่วงของคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคมในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคือมีคนพบเจอจ้านเกินเนี่ยช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วมีการบันทึกภาพและคลิปวิดีโอไว้ด้วยคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นตอนที่แบบเดินออกมาแล้วแล้วก็มีภาพนิ่งมีอะไรนะคะที่ระบุว่าเป็นจ้านเกินอย่างแน่นอนที่สุดแหละในค่ำคืนนั้นเซียวจ้านก็เข้าไปดูนะคะสำหรับละครเวทีเรื่อง Spirited Away ซึ่งจัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้นะคะประเทศจีนทำให้โลกโซเชียลนี่ก็ร้อนกันไปเลยข้างหนึ่งก็ขยับตัวไม่ได้เลยนะคะเสี่ยวจ้านโซเชียลร้อนระอุตลอดในวันที่ไปดูนะคะละครเวทีเนี่ยจ้านเกอก็สวมแมสค่ะแล้วก็สวมหมวกสีดำแล้วก็นั่งลงแบบอยู่กับเพื่อนนะคะตามที่เขาเล่ามาก็บอกว่าประมาณสองนาทีก่อนเริ่มการแสดงเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเซียวจ้านเนี่ยจะได้รับการดึงดูดสายตาจากแฟนๆแล้วและเซียวจ้านนี่ก็มีความแบบตั้งอกตั้งใจในการที่จะดูและก็ปรบมือเสียงดังด้วยสำหรับคนที่ได้เจอจ้านเกอในช่วงวันนั้นนะคะชาวเน็ตในเวยป๋อก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายประมาณว่าโหอิจฉาน้ำตาไหลเลยสำหรับคนที่ได้เจอเซียวจ้านฉันโชคดีแค่ไหนที่ได้แบบเจอกับเซียวจ้านและฉันหวังว่าจะเป็นคนที่ได้เจอกับเซียวจ้านในครั้งต่อไปบางคนก็บอกว่าถ้าฉันออกไปข้างนอกเนี่ยมากขึ้นน่ะในวันนั้นน่ะฉันอาจจะได้เจอกับเซียวจ้านก็ได้นะเซียวจ้านเป็นคนที่มีรสนิยมดีจริงๆเซียวจ้านดูละครเวทีในช่วงเวลาว่างเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็มีความแบบว่าพัฒนาในส่วนการเป็นศิลปินสำหรับละครเวทีเรื่อง Spirited Away นะคะก็จัดขึ้นที่จตุรัสวัฒนธรรมเซี่ยงไฮ้ค่ะเขาจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสี่แล้วก็จะมีถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้จ้านเกอไปดูแล้วเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันแรกนะคะพี่น้องคืนแรกเลยจ้านเกอก็ทำให้วันไปค้นนะคะเรื่องราวของภาพยนตร์การ์ตูนนะคะเรื่องนี้ค่ะมิติวิญญาณมหัศจรรย์ออกฉายในช่วงปี สองพันหนึ่ง นะคะหรือว่าปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ และกำกับนะคะ และก็เขียนบทอะไรต่างๆเนี่ยโดยอาจารย์ฮายาโอะมิยาสกิ ซึ่งโด่งดังมากๆ ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะคะ มีผลงานแบบแอนิเมชันแบบเยอะมากจริงๆ ต้องถือว่าเป็นศาสดานะคะ แห่งนักวาดมังงะ ผู้กำกับและผู้สร้างแอนิเมชันท่านเป็นชาวญี่ปุ่น ปัจจุบันอายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะสำหรับผู้กำกับหนังการ์ตูนเรื่องนี้ คือเป็นเรื่องราวเด็กหญิงนะคะวัยสิบขวบที่ชื่อว่าชิฮิโร่ เธอแล้วก็พ่อแม่ของเธอเนี่ยหลงเข้าไปในมิติวิญญาณมหัศจรรย์ในระหว่างการย้ายบ้านใหม่ แล้วก็การก้าวผ่านวัยของชิฮิโร่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านของชีวิต การจากลาและการเติบโตนะคะ จากการทำงานที่โรงอาบน้ำของเหล่าทวยเทพในโลกวิญญาณ แล้วก็ในระหว่างที่เธอกำลังหาหนทางช่วยพ่อแม่ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหมูเนี่ย หลังจากไปกินอาหารของเหล่าทวยเทพ แล้วก็หาทางกลับสู่โลกมนุษย์ อันนี้ก็จะมีเรื่องราวของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะพี่น้อง สำหรับในภาพยนตร์เรื่องนี้ อันนี้แวมก็อ่านจากบทวิจารณ์ ซึ่งเขียนเอาไว้นานแล้ว มันน่าดูมากจริงๆนะคะพี่น้องอยากดูแต่ไม่รู้จะจะดูได้ที่ไหนแล้ว ที่เราเห็นอยู่ก็เป็นภาพนะคะ ที่อยู่บนเวทีสำหรับละครเวทีที่จ้านเกอนะคะ ไปดูมาในช่วงของค่ำคืนวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมา ใครเคยดูแล้วก็คอมเมนต์มาให้ได้รู้บ้างนะคะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ออกฉายในช่วงปี สองพันหนึ่ง ก็ดีใจกับคนที่ได้เจอจ้านเกอด้วยนะคะ ก็มีคนโพสต์ในเว็บบอกกันเยอะมากๆบางคนก็บอกว่าจ้านเกอโหยหน้าเล็กมาก หัวเล็กๆ หน้าเล็กๆ แขนขานี่ยาวไปหมด แล้วต่อให้เขาเนี่ยห่มผ้าห่มก็ยังรู้สึกได้เลยว่าเขาต้องหล่อแน่ๆ อะไรประมาณนี้ หล่อทะลุแมสออกมาเลยนะจ้านเกอ ออร่าของเซียวจ้านนะคะ ปิดบังความหล่อไม่ได้ นี่แหละ แวมนี่บอกตลอดเลยนะคะ ว่าไม่เคยอิจฉาคนจีนเรื่องใดๆเลย ไม่เคยอิจฉาว่าประเทศจีนเขาใหญ่กว่าประเทศไทย หรือว่าอะไรธรรมชาติสวยกว่าเราอะไรยังไง ไม่ใช่ อิจฉาแค่เขามีเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋ออยู่ในประเทศนี่แหละ แค่นี้เอง เรื่องอื่นเนี่ยว่าไม่สนใจ ใช่ไหม เรื่องอื่นเราไม่สนใจอยู่แล้ว เราสนใจแค่เรื่องนี้แหละว่าทำไม ทำไม ทำไมจ้านเกอกับหวังอี้ป๋อถึงไม่ใช่คนไทยเอาละค่ะไม่เป็นไรนะคะ จะเกิดที่ไหนเนี่ยก็ถือว่าขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระองค์ทรงให้จ้านเกอและก็หวังอี้ป๋อเนี่ยมาเกิดให้พวกเราได้รัก เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร สักวันหนึ่งพวกเราจะต้องได้เจอเขาแน่ๆ ส่วนคนที่เคยเจอแล้วก็ดีใจด้วยอ่ะคนที่ไปดูละครเวทียังมีรีวิวต่อไปอีกนะพี่น้อง นักแสดงเขาขอบคุณเนี่ย จ้านเกอก็ปรบมือแบบตลอดเลยจนจบ ปรบมือเสียงดังมากๆ แล้วก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน ปรบมือแบบที่ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายอะไร แล้วก็มีคนมากมายนะคะ รอบๆตัวเนี่ยยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แต่มีช่วงเพลงอำลาตอนสุดท้ายเนี่ย เขาก็หยิบมือถือขึ้นมาบันทึกอะไรแบบนิดหน่อย คือจ้านเกอก็มีมารยาทนะพี่น้อง บางคนนี่ก็จะถ่ายถ่ายถ่ายอะไรอย่างเงี้ย จ้านเกอก็น่ารักมากๆ ในช่วงเมื่อวานที่จ้านเกอก็มีโฆษณาด้วยนะคะ ที่ปล่อยออกมาค่ะ เป็นเมืองเหนียว Selected เมียดาว เป็นนมสดนะคะ แก้วแรกค่ะ เมืองเหนียว Selected นะคะ Ranch ก็เปิดตัวแล้ว เป็นนมคุณภาพสูงนะคะ National Geographic China เนี่ยก็มีการแนะนำอย่างเป็นทางการ แล้วก็คัดสรรการทดสอบแบบอย่างเข้มงวดตามมาตรฐานนะคะ ห้า เอส ก็คือมีโปรตีนเนี่ยห้าชนิดด้วยกัน มีแคลเซียมคุณภาพสูง เป็นอะไรที่สดใหม่แล้วก็เปลี่ยนไปด้วยคุณค่าโภชนาการอะไรประมาณนี้ จันเกอก็มาโปรโมทนะคะ ขอบคุณจันเกอมากๆ
现在在黄色。我长时间不骑马，我真的是体痒痒。
จากเซียวจ้านเรามาที่หวังอี้ป๋อนะคะค่ำคืนวันที่สิบสี่เนี่ยจริงๆแล้วแวมคิดว่าแวมจะทำข่าวนี้แหละ แต่ก็นะไม่ทันพอดีทำคลิปที่ช่องแวมมี่นิวอยู่นะคะแวมอยากจะให้มันเสร็จๆจบๆพี่น้องก็คงจะติดตามหวังอี้ป๋อไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการเดินทางไปร่วมงานของ Chanel หล่อมากจริงๆค่ะสำหรับในช่วงของวันนั้น นอกจากความหล่อของหวังอี้ป๋อแล้วนะคะ เราก็ยังมีความฟินด้วย เพราะว่าแบบทั้งหวังอี้ป๋อแล้วก็เซียวจ้านนะคะ อยู่ในเซี่ยงไฮ้เหมือนกันนั่นแหละอยู่ในเมืองเดียวกัน เท่านี้ก็ฟินได้นะพี่น้อง สำหรับเราจินตนาการไร้ขอบเขตจำกัดจริงๆ แล้วก็ confirm แล้วเป็นที่แน่นอนนะคะ ว่ากล้องเนี่ยที่เราเห็นนะกล้องยี่ห้อไลกา ไม่ใช่ของทีมงานนะคะ ที่ฝั่ง Uno Racing อะไรแต่อย่างใด เป็นกล้องของหวังอี้ป๋อนั่นแหละ แวมก็ว่าอยู่ กล้องคนอื่นอี้ป๋อจะมาถือเลยนานขนาดนี้ มันต้องแบบเป็นกล้องที่แบบเป็นของขวัญวันเกิดนี่ เราก็มองโลกในแง่ดีเราก็มองโลกแง่ดี เอาไม่เราต้องช่วยกัปตันพายบ้าง ไม่ใช่ให้กัปตันแบบพายอยู่สองคน <laughs> เราก็ต้องทำงานกันบ้างไหมล่ะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ มีคนคอมเมนต์บอก น้องแวมไม่ใช่นะ มันต้องแบบนี้แหละเห็นนาน แบบหวังอี้ป๋อไปงาน Chanel นะ ก็เอากล้องตัวนี้ไป แวมก็ดีใจมากๆเลยนะคะ พี่น้อง นี่แหละ สุขสมอารมณ์หมายไปตามๆกันนะคะ เป็นกล้องของหวังอี้ป๋อ น่า เขาเพิ่งมาใช้ช่วงนี้ ช่วงหลังวันเกิดเขา มันจะต้องเป็นกล้องที่เขาได้เป็นของขวัญเราก็มองโลกแง่ดีแบบนี้ ก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อค่ะ ก็เดินทางไปร่วมงานของ Chanel นะคะ ในฐานะของ House Ambassador คนดังของแบรนด์ Chanel ในช่วงค่ำคืนนั้นหวังอี้ป๋อก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นั่นเองสำหรับงาน Bleu de Chanel Exclusive จัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้กับลุคนี้มีคนเอาไปเทียบกับจ้านเกออีกนี่ ไม่ได้เลยนะคะบ้านคู่มันต้องมานะคะ เพราะจ้านเกอเคยสวมใส่ชุดลักษณะแบบนี้ของกุชชี่หวังอี้ป๋อก็มาเลยเนี่ย Chanel จัดกันไปข้างหนึ่งกินกันไม่ลงหล่อจัดกันทั้งคู่นะคะหวังอี้ป๋อในขณะที่แบบนั่งอยู่ในงานนะก็มีคนแบบห้อมล้อมเยอะมากๆห้อมล้อมจนแบบรู้สึกแบบโหยจะหายใจออกไหมเนี่ยผู้บางคนก็ยืนอยู่ใกล้ๆหวังอี้ป๋อนะคะก็ยืนขึ้นไปแบบเหมือนไม่สนใจอ่ะเป็นผู้หญิงด้วยนะตัวมาโดนบ้างอะไรบ้างคือสงสารหวังอี้ป๋อมากๆอยู่ในสภาพที่มันเหมือนแบบคือนั่งตรงนั้นแล้วอ่ะเขาจัดที่นั่งให้ตรงนั้นแล้วแล้วจะลุกไปยังไงอ่ะมันก็รู้สึกแบบว่าก็ต้องนั่งต่อไป จนงานจบ แล้วก็ในขณะที่แวมอัดเสียงอยู่นะคะหวังอี้ป๋อ Official เนี่ยก็ได้อัพเซตภาพหวังอี้ป๋อในวันที่ไปร่วมงานกับแบรนด์ชาแนลโหหล่อมากๆ กับผมทรงนี้ครับพี่น้องหล่อที่สุดไปเลยนะคะ ไร้คำบรรยาย แต่งภาพได้สวยมากๆค่ะหวังอี้ป๋อ Official อัพมาทั้งหมด เก้า ภาพด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแคปชั่นนะคะ บอกว่าดำดิ่งสู่อาณาจักรลับที่แบบลึกซึ้ง และแสงดาวแกะสลักโครงร่างของค่ำคืน สีน้ำเงินที่แบบสุดพลังเหมือนสีดำที่เรียกว่าสีฟ้า อันนี้ก็กดแปลอัตโนมัตินะพี่น้องมีส่วนใดผิดถูกก็ขออภัยณเวลาที่แบบอัดเสียงอยู่นี้อัพไป สิบสี่ นาทีแล้วนะคะแบมจะดู top comment นะว่าเป็นข้อความไหน top comment นะคะยังคงขึ้นมาสามีของฉันอ่อนโยนมากและดูดูแซ่บมาดูน่ากิน <laughs> นะ ยายก็หนักเกิน แล้วก็มีหล่อมาก หวังอี้ป๋อแบบโหเนียนมากจริงๆ หน้าตา นี่แหละ top comment นะคะ แต่ละคน ขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official สำหรับการอัปเดตด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เน้นไปที่แบรนด์ทางด้านของเสื้อผ้าน้ำหอมอะไรประมาณนี้ คือปักหลักอยู่เซี่ยงไฮ้เนี่ยยาวเลยนะคะ หลังจากที่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ International Circuit ก็มาที่งานของแบรนด์ Chanel แล้วก็มีปล่อยโฆษณาออกมาด้วย ในสอง Jimmy Choo ทำได้หลายอย่างจริงๆนะคะ อยู่สนามแข่งก็ได้นะคะ อยู่อยู่ที่แบบงานแฟชั่นก็ได้อะไรก็ได้แบบเยอะแยะไปหมด รวมอยู่ในคนคนเดียว ก็ไปออกอีเวนต์บ่อยนะคะหวังอี้ป๋อหลังจากที่กลับมาจากถ่ายทำ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อในซีซั่นที่ สอง และเราก็จะไปอีกหนึ่งแบรนด์ด้วยกัน นั่นก็คือแบรนด์ Jimmy Choo อัปเดตในช่วงเมื่อวานนี้นะคะ โอ้หล่อมากอีกแล้วหวังอี้ป๋อผมทรงนี้นะคะ เหมือนเหมือนพระเอกในหนังสือการ์ตูนน่ะเท่ทุกลมหายใจจริงๆนะคะหวังอี้ป๋อในฐานะของ Global Brand Ambassador ของ Jimmy Choo นะคะ เนี่ยอย่างที่เราเห็นนี่แหละ มาพร้อมแบบแคมเปญใหม่ค่ะ Florence Trainer คือเป็นการแนะนำรองเท้ารุ่นใหม่นะคะ คือ Trainer นี่คือหมายถึงรองเท้าผ้าใบ มาพร้อมรุ่นใหม่นะคะ Florence Glider คือผลิตมาจากนะผ้า Glider ดีไซน์แบบสีสันนะคะ ออกมาในโทนสีเขียว แล้วในจากนั้นก็ยังมี Box Camera เป็นกระเป๋าใส่กล้องนั่นแหละหวังอี้ป๋อจะได้เอาไว้ใส่นะคะ กล้องไลกาของขวัญวันเกิด อันนี้ก็เดากันไปนะคะว่ามาจากใครคนหนึ่งที่ใช้กล้องไลกาอยู่แล้วนั่นแหละ ก็น่าที่อยากจะให้แบบน้องเนี่ยใช้เหมือนกัน ก็เลยซื้อให้ เป็นแคมเปญที่ว่าว่ามันลงตัวหมดอะมันดูสปอร์ตไปหมดเลยสำหรับแคมเปญล่าสุดของ Jimmy Choo นะคะหวังอี้ป๋อของเราในฐานะของ Global Ambassador ของ Jimmy Choo ในแคมเปญนี้คือเผยเห็นตัวตนของหวังอี้ป๋อที่ใช้เวลาส่วนตัวในสตูดิโอบันทึกเสียงอะพร้อมกับสวมใส่ลุคที่มันดูเข้ากันกับรองเท้าด้วยนะคะ คือ Florence รุ่นใหม่ที่มีความแบบสะดุดตาจากผ้า Glider คือมีดีไซน์สีสันนะแบบ color block โทนสีเขียว แล้วก็พื้นยางที่ออกแบบมาให้สวมใส่แบบสบาย แล้วยังมีสไตล์ที่มันโดดเด่นด้วยรวมถึงกระเป๋านะคะ Box Camera ตอนนี้หวังอี้ป๋อเนี่ยใช้กล้องบ่อยนะ ก็ต้องมีกระเป๋าใส่กล้อง คือมันในขนาดที่มันแบบกระทัดรัด เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่มีความแบบ active คือมันผสมผสานความหรูหราแล้วก็แวววาวไปด้วยนะคะ อันนี้ตามที่จิมมี่ชูเขาให้ข้อมูลเอาไว้เป็น crystal mesh ซึ่งมันเข้ากับ character ของหวังอี้ป๋อมากๆ ลงตัวจริงๆ ดูดีไปหมดนะคะหวังอี้ป๋อแวมคิดถึงพี่น้องทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวของจ้านเกอนะคะที่เป็นข่าวใหญ่มากๆแหละซูเปอร์สตาร์นะคะเบอร์ต้นของจีนขยับตัวไปทางไหนเนี่ยก็เป็นข่าวนะคะ ไม่ได้เลยติด hot search อันดับหนึ่งเวยป๋อไปเลยนะคะจ้านเกอไปดูละครเวที มันก็ทำให้ดูสิว่าไปค้นใหญ่เลยเนี่ยอยากจะดูนะคะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นยังไงอะแต่ก็ไม่รู้จะหาดูที่ไหน มันมีแค่ตัวอย่างใน YouTube สำหรับคนที่ได้ดูไปแล้วอิจฉามากๆ นี่แหละ มีความอิจฉาเพิ่มเข้าไปในคลิปนี้ และขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆในช่วงวันหยุดพักผ่อนด้วยนะคะ และส่งความรักถึงเสี่ยวจ้างกับหวังอี้ป๋อและส่งความรักถึงทุกคน และส่งความรักถึงแล้วก็อธิษฐานเผื่อนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลประเทศชาติของเราด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นสำหรับในช่วงของวันนี้สวัสดีค่ะ